ด่าอีส้มรายวันและมึงไม่เห็นหรือว่าไอ้ศิโรตม์เนี่ยมันเป็นส้มหรือมันเป็นแดงไอ้ศิโรตม์นี่เป็นส้มหรือเป็นแดงผมถามท่านผู้ฟังดิ ไอ้ศิโรตม์เนี่ยยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะที่ออกมาหลังจากที่ว่านะไอ้พรรคเพื่อไทยนะไปเยี่ยมสนธิเนี่ยโอ้โหออกมาเสี้ยมออกมาพูดให้คนเนี่ยเกลียดชังนะ เกลียดชังพรรคแดงเกลียดชังพรรคเพื่อไทยเพราะอะไร เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า นะ เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ น้ำเงิน ตี ตัวบน ของพรรคแดงของพรรคเพื่อไทย ส้มตีมวลชนล่าง นี่แหละครับเขาจับมือกันเขาจับมือกันวันนี้เพื่อจะตีแดงให้แตก เพราะมวลชนแดง10 ล้านคนเนี่ยนะ จะได้กระจายไปอยู่ส้มกับไปอยู่น้ำเงิน วันนี้เป้าหมายน้ำเงินจะเอาเงินจากสีเทาจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ยนะไม่สนใจแล้วนะ มาแบ่งให้พรรคส้มเท่าไหร่ใครๆเขาก็รู้กันนะโดย เตรียมพร้อม ร่วมมือกันก่อนเลือกตั้ง พุ่งเป้าไปที่ทำลายพรรคแดง นะเพื่อให้มวลชนล่างแตกไปอยู่กับส้มมวลชนข้างบนพวกบ้านใหญ่แตกไปอยู่กับน้ำเงินและวันนี้มันก็ได้ผลไประดับหนึ่งแล้วนะ ท่านผู้ฟังครับนี่ มันถึงเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ไงปรากฏการณ์ที่ว่าวันนี้เนี่ยนะมันเอาสื่อที่มีอยู่ทั้งหมดวันนี้ทำอยู่สองอย่างสื่อในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่ก่อนหน้าที่อุ๊งอิ๊งจะออกไปยังเป็นนายกอยู่ตั้งแต่ทักษิณอยู่นอกคุกสื่อพวกนี้เนี่ยนะทุกวันจะมีเรื่องมาด่าและมีพฤติกรรมที่หยาบคายชี้หน้าบ้างอะไรบ้างสารพัดเอาไม้โขกหัวอุ๊งอิ๊งบ้างอะไรบ้างนะ แต่วันนี้ไอ้สื่ออุบาททั้งหลายวันนี้แม่งมันแดกกล้วยกันมันแดกมะเขือกัน มันแดกกล้วยมันอมมะเขือนะและมันแดกไอติมกันอยู่นะวันนี้มันไม่พูดอะไรเลยเห็นไหมเห็นไหมวันนี้เนี่ยนะอุบาททั้งประเทศแล้วไม่ว่าวงการไหนมันอุบาททั้งประเทศสื่อแม่งเงียบไปหมดเลยนะแล้วมาชื่นชมอนุทินเสนอข่าวอนุทินกับเมียนะไปไหนเนี่ยโอ้อนุทินเนี่ยนะทำได้ ข้าวสารเขาขายกันไว้ตั้งแต่สมัยอุ๊งอิ๊งพอรัฐบาลอนุทินขึ้นมา3 วันมันบอกว่าขายข้าวสารได้เป็นแสนตันแล้วไอ้สัตว์ข้าวสารเป็นแสนตันเนี่ยเขาต้องติดต่อกันมายิ่ง G2G เนี่ยเขาติดต่อกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยอุ๊งอิ๊งโน่นตั้งแต่สมัยเศรษฐาโน่นแต่พอมาเซ็นสัญญาส่งมอบข้าวในสมัยอนุทินมันบอกว่าอนุทินเข้ามาปั๊บแม่ขายข้าวได้เป็นแสนแสนล้านแสนแสนตันแล้วไอ้ชิบหายไอ้พรรคส้มมึงอยู่ไหนมึงอมเหี้ยอะไรมึงอมกล้วยมึงอมมะเขือหรือว่าวันนี้มึงอมสากกระเบือเข้าไปด้วยไอ้ห่า ท่านผู้ฟังครับนี่ฮะเพราะยุทธศาสตร์เขาแบ่งงานกันทำ น้ำเงินนะดูด บ้านใหญ่ไปนะและก็ข้างล่างให้ส้มตีเอาสื่อมวลชนทั้งหมดมาไล่ตีมาไล่สร้างความเกลียดชังให้กับพรรคแดง แค่เขาไปเยี่ยมเขาไปอวยพรวันเกิดให้ไอ้ลิมนะให้ไอ้ลิมเนี่ยนะ มึงก็มาทำลายเขาแต่วันที่พรรคส้มไปหาพุทธอิสระหลักฐานมีหลักฐานมีอยากดูไหมแต่ว่าผมไม่เอามาให้ดูเพราะกลัวจะผิด <coughs> กฎ YouTube แต่ผมมีหมดครับ หลักฐานชัยธวัฒน์ไปหาพุทธอิสระและพุทธอิสระเนี่ยนะมันเป็นมิตรกับคนเสื้อแดงเหรอมันเป็นมิตรกับใครต่อใครเหรอไอ้พุทธอิสระเนี่ยคุกก็ติดนะคุกก็ติดมาแล้วแล้วแม่งไอ้เหี้ยเพราะพุทธอิสระเนี่ยแหละที่นายทหารบางคนที่ไปขยับกลวยอยู่บนทางด่วนโดนกระทืบต้องเข้าไอซียูเนี่ยนะนี่นะครับท่านผู้ฟัง มึงวันที่มึงไปหาไอ้พุทธอิสระไอ้พรรคส้มมึงเงียบกันนะและวันนี้เนี่ยนะเขาไปอวยพรวันเกิดไอ้ลิมนะ มึงก็ด่าเขาและมึงสร้างความเกลียดชังเพื่อให้นะคนเสื้อแดงแตกแยกและไอ้พวกที่ว่ามาก่อกระแสคนเสื้อแดงนะ ที่ออกมาด่าวันนี้นะทำเป็นว่าเนี่ยกูทนไม่ไหวนะกูเป็นคนเสื้อแดงนะ กูเป็นคนเสื้อแดงนะมึงจะไปจูบปากกับไอ้ลิมได้ยังไงในเมื่อไอ้ลิมเนี่ยนะมันเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้คนเสื้อแดงต้องตายกูเนี่ยสู้กับไอ้ลิมมาตั้งแต่รุ่นแรกกูเนี่ยอยู่กับคาราวานคนจนมากูเนี่ยคืออธิการบดีมหาลัยจตุจักรกูยืนซดกับพวกไอ้ลิมมาก่อนพวกมึงที่มึงมาแหกปากกันอีกไม่ว่าไอ้ปวินไม่ว่าใครต่อใครทั้งนั้นนะไม่ว่าไอ้สมศักดิ์หรือไม่ว่าใครต่อใครทั้งนั้นนี่ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่นะและระหว่างสู้ไอ้ลิมเนี่ยกูถูกตัดสินจำคุก3 ปีที่บุกนะเนชั่นไงนะ ให้ไปหาประวัติอ่านด้วยนะให้ไปหาประวัติอ่านด้วยนะก่อนที่มึงจะมาอะไรกับกูเนี่ยนะ กูทำมาด้วยมือนะกูสู้มาด้วยมือกูเห็นการเจ็บการตายกูเห็นว่าข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะของกระบวนการที่ต่อสู้กันนี่มีใครบ้าง ดังนั้นผมจะสรุปให้เข้าประเด็นว่านะเรื่องที่เกิดขึ้นที่คนมาถามกันและก็คนที่น่าสนใจว่าอยากให้ผมเนี่ยนะพูดอะไรให้หมดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์วันนี้ นะผมจะไม่ไปพูดหรอกว่าไอ้เพื่อไทยเนี่ยนะไปเยี่ยมสนธิเป็นยังไงนะมึงไปหักหลังกันหรือมึงหักหลังมวลชนหรือไม่ ผมให้คนเสื้อแดงฟังเอาเองนะแต่ผมจะบอกว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่จะต้องรวบรวมไพร่พล เพื่อทำศึกใหญ่ ศึกใหญ่มันมีอยู่สองศึก ฟังให้ดีนะ สถานการณ์วันนี้ทางการเมืองเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ทั้งส้มทั้งน้ำเงินทั้งแดง ที่จะต้องรวบรวมไพร่พลเพื่อทำสงครามใหญ่ นะเพื่อทำสงครามใหญ่ สงครามใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่สองขั้นตอน สงครามใหญ่แรกคือสงครามการเลือกตั้ง นะสงครามที่สองคือสงครามที่จะเกิดจากความตายของกษัตริย์ซึ่งในอนาคตไม่นานกษัตริย์ไทยต้องตายถ้ากษัตริย์ไทยไม่ตายชาตินี้จะไม่มีใครตายอีกนะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่ากษัตริย์ไม่ว่าหมาไม่ว่าเป็ดไม่ว่าไก่ไม่ว่าพระเกจิทุกคนต้องตายและก็กษัตริย์ไทยก็ต้องตาย ใครเห็นด้วยกับผมว่ากษัตริย์ไทยก็ต้องตาย เห็นด้วยกับผมหมายเลขหนึ่งมานี่ไม่ต้องมาห่วงว่าเรื่องจะผิดมาตรา112อะไรเพราะมันไม่เกี่ยวกับ112พูดถึงหลักสัจธรรม พูดถึงหลักสัจธรรม สงครามใหญ่ทางการเมืองมันจะเกิดขึ้นในสองนะสมรภูมิใหญ่ หนึ่งสมรภูมิการเลือกตั้งนะ สองสมรภูมินะการตายของรัชกาลที่10และรัชกาลที่11ยังไม่แน่ว่าจะมีต่อหรือไม่นะถึงจะมีก็ไม่ใช่กษัตริย์แต่มันจะเป็นหุ่นเชิด ผมพูดไว้วันนี้เลย ไม่ว่ามีหรือไม่มี อาจจะไม่มี แต่ถ้ามีกษัตริย์รัชกาลที่11ก็ไม่มีลักษณะคุณสมบัติที่เป็นกษัตริย์แต่มันจะเป็นหุ่นเชิด จำเอาไว้และก็ก่อนที่จะมีหุ่นเชิดหรือไม่มีหุ่นเชิดนั้น มันจะเกิดสงครามใหญ่ในประเทศไทยและก็เป็นสงครามจริงๆ เพราะว่าสงครามใหญ่เนี่ยที่มันรอ timing เนี่ย มันจะเริ่มเกิดตั้งแต่สงคราม เลือกตั้งครั้งหน้า เลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการเลือกตั้งที่อุบาทที่สุด จำเอาไว้ เลือกตั้งครั้งหน้ามันจะเป็นการเลือกตั้งที่อุบาทที่สุดที่เลวร้ายที่สุดที่เอาเงินสแกมเมอร์มาซื้อนะไม่ใช่หัวละ 1,500 แม่งซื้อหัวละ 5,000 คราวหน้าเขาเตรียมไว้แล้วนะ เพื่อที่จะดูดนะเพื่อจะสร้างความชอบธรรมว่าน้ำเงินกับส้มเนี่ยนะมาจับมือกันแล้วจะเป็นรัฐบาลนะที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะรักษานะรักษาระบอบกษัตริย์เอาไว้นะและก็จะรักษาไอ้ขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งวันนี้เนี่ยนะพอเนี่ยพรรคน้ำเงินนะขึ้นมาเนี่ยนะสแกมเมอร์หนีจากทุกที่วันนี้มา standby เข้ามาอยู่ในประเทศไทยและวันนี้เขากำลัง set up ระบบสแกมเมอร์ใหม่ ท่านตามไม่ทันนะไอ้สแกมเมอร์รุ่นเก่ารูปแบบเก่าวันนี้เนี่ยนะมันคัดเอาไปแล้วนะและมันก็ตั้งพวกตัวเองไปตรวจสอบแต่วันนี้สแกมเมอร์ใหม่เนี่ยมันกำลัง set up และพอตั้งรัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะมันจะเฉลิมฉลองกันถ้าหากว่าน้ำเงินกับส้มเนี่ยได้เป็นรัฐบาลจับมือได้เป็นรัฐบาลจริงๆดังนั้นเหตุการณ์ในสมรภูมิเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นสงครามเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะ บอกได้เลยว่านะเป็นการเลือกตั้งที่เลวร้ายที่สุดนะไม่ใช่แค่ได้เป็นรัฐบาล แต่ที่มันต้องเลวร้ายที่สุดที่ต้องเอาพรรคน้ำเงินพรรคส้มขึ้นไปเพราะอะไร เพราะจะได้ไปตัดเส้นทางทั้งหมดไม่ให้โยงไปถึงวัง ไม่ให้โยงไปถึงวังและวันนี้เนี่ยน้องชายของสถิตพงษ์ราชเลขานะโดนมาหลักฐานเนี่ยนะจากตำรวจด้วยกันด้วยนะกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่ว่าเรื่องนะยาเสพติดไม่ว่าเรื่องพนันออนไลน์ไม่ว่าเรื่องบัญชีม้านะและบัญชีม้าวันนี้เนี่ยนะไอ้สสพรรคส้มก็มีบัญชีม้าแต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรยังเดินได้ยังอยู่ได้ทั้งที่ว่านะวันนี้เนี่ยหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนถ้าเป็นพรรคนะแดงถ้าเป็นพวกอุ๊งอิ๊งเป็นพวกทักษิณวันนี้แม่งคุกไปตั้งนานแล้ว